สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราก็อยู่ใน Toons and Tunes มืดอะ
เราไปดูในห้องข้างในจะเจออะไรบ้าง
เฮ้ยมืด
อย่าบังเขา
มืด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 มาตรงนี้มาตรงนี้อ้าวสวัสดีครับ นี้เราก็อยู่กับการทำข้อสอบ Science วิทยาศาสตร์นะครับ
ชุดที่สิบเอ็ด
ผมก็ทำไป เยอะแล้ว
การรับประทาน
นี่คือที่เรียนพิเศษผมนะครับ เราจะมาสอนเพราะว่าช่วงนี้มีคนป .หก เริ่มสอบเข้ามาหนึ่งเยอะแล้ว แต่ผมก็ให้ทุกคนช่วยคิดพร้อมกับผมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ผมถูกหรือเปล่านะครับ ใครที่คิดว่าผมคิดถูกหรือคิดผิดข้อไหนก็บอกเลยนะครับ โอเค กลับมาแล้ว อืมเฟรม ผมก็ทำไปบางข้อนะ นี่ครับ ธรรมชาติทำให้เกิดสารเคมีชนิดใด ก็มึงตัดทิ้งได้เลย
แม่ขอไม่หยิบปูนะ
bye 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 ปุ๋ยวิทย์กับน้ำอัดลมนี่ bye bye เลย ปูนขาวกับผงซักฟอกผงซักฟอก bye bye ปูนขาว ผมก็ไม่รู้ถูกปะนะครับ ช่วยเช็คให้ผมนะน้ำยาขัดห้องน้ำมีความเป็นกรดด่างดังข้อใด ด่างแน่นอนพี่ แล้วก็ สารในข้อใดเป็น สารเนื้อผสม อืม ถามคุณพี่จะรู้ พี่ สารในข้อใดเป็นสารเนื้อผสมน้ำกลั่นน้ำเกลือน้ำอบน้ำโอ้มันต้องเป็นน้ำเกลือดิ น้ำเกลือมันเกลือผสมน้ำ วันนี้ทำแล้ววงจรไฟฟ้าเป็นเรื่องที่ผมเกลียดที่สุดเลยหลอดไฟในวงจรไฟฟ้าไม่สว่างน่าจะมีสาเหตุดังต่อไปนี้ สายไฟสั้นหลอดไฟเสีย ต่อขั้วถ่านผิด ถ่านไม่มีกระแสไฟฟ้า ไอ้ต่อขั้วถ่านผิดมันก็ถูกนะ โชะ แสดงว่า ตัดข้อนี้ออกได้เลย ตัดข้อนี้ออกได้เลย ถ้าอ่านไม่มีกระแสไฟฟ้า ในเมื่อสี่มันไม่มีแล้วก็ผิด เหลืออยู่เนี่ยหลอดไฟเสียหลอดไฟเสียผมก็ไม่ อ่ะผม ไปที่บอกกับพี่ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ ว่ากูกากเรื่องนี้ที่สุดเลย จนหลอดไหนไม่สว่างหลอดไหนวะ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 เฮ้ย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  ดูอะไรเหรอครับ
ดูเออโปเกมอน
ใครเล่นนะ รูปใดไม่สว่างผมคิดว่าถ้ามันต่อ
โอ้ลูกซีกิต
ติดกันเลยในแนวเนี้ยน่าจะไม่ได้นะผมตอบข้อนี้
ซีกิตคือใคร
อืมก็จีคริสเหรอ ก็คือคนที่เราเรียกว่าเคคิดนั่นแหละ เราใช้หม้อแปลงไฟฟ้าเพื่อจุดประสงค์ใด หม้อแปลงไฟฟ้าเหรอ หม้อแปลงไฟฟ้านี่เราใช้เพื่ออะไรเนาะ เพิ่มค่ากระแสก็ไม่อยากเสียตังค์เยอะ ตัดก่อนเลย ลดการสิ้นเปลืองไฟฟ้า ลดแรงดันไฟฟ้าก็ เนี่ยมันเหลือเยอะแค่ลดการสิ้นเปลืองไฟฟ้าก็ ผมว่าน่าจะเป็นอันนี้นะ ผิดก็ช่วยบอกด้วย แบบแบบอนุกรมอันนี้ผมรู้ครับ ข้อใดก็ถูกต้อง มีเซลล์ไฟฟ้าสองเซลล์ เป็นวงจรแบบขนาน วงจรแบบขนานนะครับ เมื่อปิดสวิตช์สามสวิตช์สามไหนวะ ป๊อก ปิด ปิดปุ๊บ ปิดปุ๊บ มันก็ หลอดไฟดับทั้งสองดวงครับ มันขนาดได้ไงวะ ช่างมัน อืม งั้นเราก็หยุดไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้ามีข้อสอบดีๆ ข้อสอบดีๆ ผมก็จะมาแชร์กับทุกคนนะครับ แล้วก็ถ้ามีใครมีข้อสอบดีๆ ก็ช่วยมาแชร์กับผมนะครับ และสุดท้ายก็ขอให้สอบติดโรงเรียนที่ทุกคนพึ่งหวังนะครับ สวัสดีครับ ขอให้โชคดีการทำข้อสอบนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่คิดว่าผมทำผิดช่วยบอกคำตอบจริงๆผมด้วย ลาก่อนนะครับ